สถานการณ์พลิก หงส์ส่อแห้วทั้งคู่ ทั้งไคเซโดและลาเวีย วันนี้ลุ้นพรีเมียร์ลีกกับเฮียในฟุตบอลน่าเชียร์วันนี้ ติดตามได้ในคลิปของเฮียนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคมนะครับ ก็เป็นวันแม่นะครับ วันนี้ไป กราบแม่ขอพรแม่กันแล้วหรือยังนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปขอพรแม่ก็ระลึกถึงบุญคุณของท่านไว้ก็แล้วกันนะครับ จะได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะฮะ โอเคครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ตามธรรมเนียมเลยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือไม่ก็ช่วยกันแชร์ออกไปให้เฮียด้วยละกันนะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ตามปกติเลยนะครับ วันนี้ก็ ไปร่วมกิจกรรมกับเพจของเฮียได้นะครับจะเริ่มกันในวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะ จะเริ่มนับคะแนนในวันพรุ่งนี้นะครับ รอติดตามได้นะครับ ก็เวลาประมาณตั้งแต่8โมงเช้านะครับ ก็เข้าไปตอบแล้วก็เข้าไปดูได้ในเพจของเฮียนะครับ
Okay.
ก็ตอบคำถาม 6 ข้อนะครับ คะแนนจะไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละข้อนะครับ มากน้อยลดหลั่นกันไปนะครับ ใครตอบข้อไหนถูกก็รับคะแนนข้อนั้นไปนะครับ แล้วก็เก็บคะแนนกันไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่ 23 นะครับ
Okay.
สิงหาคมนะครับก็ตามกติกานะฮะ ใครเก็บคะแนนได้สูงสุดก็รับไปเลยนะครับ เสื้อฟุตบอลสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ทีมเยือนนะฮะ โอเคนะครับ เอาละวันนี้เราก็มาพูดกันถึง ลิเวอร์พูลนะครับ เริ่มจะดราม่าแล้วนะครับ ใน ดีลของมอยเชสไคเซโดนะครับกองกลาง ตัวรับของทางด้านไบรตันนะครับ ที่เนื้อหอมซะเหลือเกินนะครับกำลังขับเคี่ยวกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับลิเวอร์พูลไปปาดหน้าเชลซี แล้วก็เชลซีก็ไปปาดหน้าลาเวียนะครับของลิเวอร์พูลซะอย่างนั้นนะฮะมันก็ไปซะเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ช่วงค่ำๆของเมื่อประมาณวันพฤหัสนะฮะก็ เป็นที่ฮือฮากันแล้วนะครับลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอไปให้กับทางด้าน ไบรตันนะครับด้วยเงินจำนวน 110 ล้านปอนด์นะครับโอ้โหเยอะมากนะฮะแล้วก็ตกลงกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีเหตุบางประการนะครับ ตาม แหล่งข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเหยี่ยวข่าวคนดังจากอิตาลีนะครับก็ได้อัปเดตข่าวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับดีลหนังชีวิตของมอยเชส ไกเซโดมิดฟิลด์ไบรตันนะครับโดยระบุว่าดาวเตะทีมชาติเอกวาดอร์นะครับได้แจ้งกับทางหงแดงลิเวอร์พูลนะครับให้ทราบว่าเขานั้นน่ะอยากย้ายไปอยู่กับเชลซีซะมากกว่าอะไรของมึงเนี่ยไอ้มอยเชส ไคเซโดคือยังไง ก่อนหน้านี้นะครับก็อย่างที่เฮียบอกนะครับในช่วงดึกๆของวันพฤหัสนะครับก็ ทีมหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็ยื่นข้อเสนอเข้าไปให้กับไบรตันนะครับ110 ล้านปอนด์นะครับเป็นค่าตัวสำหรับไกเซโดนะครับโดยทางเจเกนคล็อปนะครับกุนซือชาวเยอรมันนะครับก็ยืนยันเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพียงเหลือแค่เพียงการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวนะครับโอ้ก็เตรียมเฮแล้วนะฮะเหมือนที่เมื่อวานเฮียก็บอกแล้วว่าเตรียมเฮได้นะครับนะก็สุดท้ายกลับกลายมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไถฟีดกันให้มือเป็นระวิงเลยนะครับโอ้โหครับแล้วก็นะครับพอมอยเชสไกเซโดออกมาบอกว่าเขาต้องการที่จะรักษา สัญญานะครับที่เขาเคยตกลงไว้กับทางด้านเชลซีไว้ก่อนแล้วนะฮะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับว่าเขาอยากจะย้ายมาอยู่ที่เชลซีนะครับแล้วก็ไม่เช่นแล้วก็ได้ตกลงกันสัจจะลูกผู้ชายว่างั้นเถอะนะแล้วก็แต่ทางเชลซีเนี่ยติดที่ปัญหาที่คือยื่นข้อเสนอไปไม่ถึง100ล้านนะครับเพราะว่าทางไบรตันเนี่ยเขาตั้งค่าตัวของไคเซโดไว้ที่100ล้านนะครับแต่ก็ยื่นไม่ถึงสักทีนะครับลิเวอร์พูลก็เลยหมั่นไส้นะครับยื่นเข้าไปเลยครับ110ล้านนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับลิเวอร์พูลยื่นไปซื้อทางด้านลาเมโอราเวียจากทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็เชลซีได้ยื่นเข้ามาปาดหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ยื่นไป3ครั้งนะครับจบที่ประมาณ46ล้านปอนด์นะครับทางด้าน เซาท์แฮมป์ตันก็ยังบอกปฏิเสธอยู่นะครับแล้วก็เชลซีก็ไปยื่นตัดหน้าอีกครั้งหนึ่งด้วย48ล้านปอนด์นะครับก็ยังปฏิเสธอยู่นะครับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันนี่ต้องการอยู่ที่ประมาณ50ล้านปอนด์นะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับจากแหล่งข่าว ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็บอกไปแล้วนะครับว่าทางด้านตอนนี้ทางด้านลาเวียนะครับเก็บข้าวของเนี่ยออกจากเซาท์แฮมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าจะไปลงเอยกับทีมไหนระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับนี่แหละครับที่เป็นอะไรที่น่าวิตกกังวลของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับที่จะส่ออาการแห้วนะครับทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไกเซโดแล้วก็ลาเวียนะครับเพราะว่าตอนนี้ไกเซโดก็ยังอยู่ที่ลอนดอนนะครับยังไม่บินมาที่ลิเวอร์พูลนะครับไม่มาทำการตรวจร่างกายกับทางลิเวอร์พูลนะครับเพราะต้องการให้ทางด้านเชลซีนะครับยื่นข้อเสนอไปให้กับทางด้านไบรตันเพื่อพิจารณาอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดเชลซีไม่ยื่นก็อาจจะเป็นถึงคิวของทางด้านลิเวอร์พูลก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเชลซียื่นไปมากกว่าทางด้านลิเวอร์พูลหรือว่า
You're the last one.
ยื่นไป 100 ล้าน ปอนด์ก็อาจจะต้องเป็นที่เป็นเชลซีนะครับที่ได้ไมจอ
Complete the mission.
ไคเซโดไปนะครับก็เป็นด้วยการระบชนี้นะครับหรือว่าลิเวอร์พูลจะไร้มิดฟิลด์ตัวรับณเวลานี้นะครับต้องใช้ เคอร์ติสโจนหรือว่าทางด้านอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ยืนไปก่อนนะฮะรอเตียโก้กันตาร่ากับทางด้านสเตฟานไบเซติกนะครับฟิตกลับมานะครับแล้วก็สาเหตุที่ลิเวอร์พูลนะครับไม่ ยื่น50ล้านไปเนี่ยให้กับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันเพื่อจะซื้อกับโรเมโอลาเวียเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทางด้านบอร์ดบริหารแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทางด้านการเจรจาเนี่ยมองว่าการที่จะยื่นไป50ล้านเนี่ยเพื่อเป็นค่าตัวของลาเวียเนี่ยมันมากเกินไปนะครับเพราะว่าอายุอานามไปเทียบกับทางด้านสเตฟานไบเซติกซึ่งอายุ18ลาเวียอายุ19ซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วค่าตัวของลาเวียไม่น่าจะแพงถึงขนาดนั้นนะครับทางด้านลิเวอร์พูลก็เลยไม่ยื่นไปถึง50ล้านนะครับแต่
Okay.
ถ้าถามเฮียนะครับเองยื่นไปถึง46ล้านเนี่ยขาดอีก4ล้านปอนด์เนี่ยมึงให้เขาไม่ได้หรือไงวะจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลานะครับจริงๆเฮียอยากจะให้ยื่นไปเลยนะครับ50ล้าน50ล้านเพื่อที่จะเอามาใช้อยู่เพราะว่า2ตัวนะครับอย่างเช่นเตียโก้กันตาร่าเนี่ยอายุเยอะแล้วแล้วก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากมายนะครับสเตฟานไบเซติกนะครับเล่นดีจริงนะครับแต่ว่ากระดูกประสบการณ์นะครับยังน้อยแล้วก็ยังเด็กอยู่มากนะครับได้ลงในให้กับลิเวอร์พูลเพียงแค่ไม่กี่นัดเท่านั้นเองส่วนลาเวียเนี่ยมันเล่นมาตั้งทั้งฤดูกาลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเทียบกันไม่ได้ครับว่ายังไงนะฮะจะมองว่า เฮียใจป้ำก็ว่ากันแล้วแต่ละกันนะครับแต่เฮียคิดว่าการที่จะยื่น50 ล้านเนี่ยยื่นไปเถอะครับเอามาก่อนนะฮะเพราะว่าฝีมือของลาเวียก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าดีจริงนะครับแล้วก็แข็งแกร่งรวดเร็วตัดเกมได้ตัดบอลได้แล้วก็สามารถบิวอัพบอลจากแดนหลังไปสู่แดนหน้าเนี่ยได้ด้วยนะครับแล้วก็อายุยังน้อยนะครับเล่นคู่ไปกันกับทางด้าน ไบเซติกหรือว่าเตียโก้กันตาร่ายิ่งได้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับถ้าเกิดมันเป็นอยู่ช่วงสักช่วงหนึ่งเนี่ยช่วงมันยังมกราก็ได้อย่างเงี้ยมีคนเจ็บขึ้นมาเงี้ยทำยังไงอ่ะแล้วเราจะหาคนไหนมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับนะครับไม่เข้าใจจริงๆโอเคก็แล้วแต่แล้วกันนะฮะก็ร้องเพลงรอกันต่อไปนะครับสำหรับสาวกลิเวอร์พูลนะฮะก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือว่าอยากได้ใครเข้ามาแทนทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นไคเซโดหรือว่าลาเวียมีชื่อคนไหนที่อยู่ในดวงใจเพื่อนๆกันบ้างนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนะโอเคครับวันนี้มาดูฟุตบอลน่าเชียร์ในวันนี้นะครับที่จะเชียร์ไปกับเฮียนะครับเราไปดูที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษล้วนๆเลยนะครับในวันนี้นะครับเริ่มถึงที่คู่แรกนะครับระหว่างอาร์เซนอลนะครับรองแชมป์เก่านะครับกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับทีมที่สามารถรอดตกชั้นมาได้อย่างเหลือเชื่อนะครับก็ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับก็ทั้งคู่เนี่ยดูแล้วบ้านใครบ้านมันจริงๆนะครับนะเพราะฤดูกาลที่แล้วนะครับในบ้านอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลถล่มไป5-0เลยทีเดียวและพอไปเตะที่บ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะอาร์เซนอลได้1-0นะครับเพราะช่วงนั้นนี่อาร์เซนอลฟอร์มแกว่งไปเองนะครับก็เลยพ่ายแพ้ให้กับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปส่วนผลการอุ่นเครื่องนะครับอาร์เซนอลก็กระท่อนกระแท่นนิดๆหน่อยๆนะครับนะชนะเพียง2นัดเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็เป็นผลเสมอกับแพ้นะครับแล้วก็มีนัดที่เล่นคอมมูนิตี้ชิลด์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะโดยเฉพาะนักเตะที่เข้ามาใหม่อย่างเช่นดิแคนไรท์นะครับ ยูเรียนทิมเบอร์นะครับที่สามารถทำผลงานได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับดีแน่นอนวันนี้อาร์เซนอลนะครับส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ก็ได้นักเตะที่เข้ามาใหม่นะครับก็ได้นักเตะประมาณว่าคริสวูดนะครับแล้วก็เอโทนี่เอลังกานะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วมีทั้งผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลด้วยนะครับมือ2นะครับแมตต์เทอร์เนอร์นะครับก็ต้องดูนะครับส่วนคนอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับแต่ว่าจะต้องขาดไตโวอโวนิยี่นะครับที่บาดเจ็บอยู่นะครับแต่ตัวที่เด็ดของเขาก็ยังมีวังอุยโจนะครับพวกนี้นะครับแล้วก็มอร์แกนกิฟไว้นะฮะยังอยู่นะครับกองกลางอย่างชีกุยเต้นะครับที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยในฤดูกาลที่แล้วนะฮะก็ต้องรอกันดูส่วนความเห็นของเฮียนะครับวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลแข็งแกร่งกว่ามากนะครับแล้วก็น่าจะชนะไปได้แน่ๆนะครับแต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าแฮนดิแคปค่อนข้างสูงนะครับจะข้ามแฮนดิแคปไปได้หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันแต่ถ้าถามเฮียแล้วเฮียขอเชียร์ไปที่อาร์เซนอลดีกว่าครับโอเคนะครับไปส่วนคู่ที่2นะครับก็เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับระหว่างเอเวอร์ตันนะครับทีมที่หนีตกชั้นนะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับเอเวอร์ตันนะครับฤดูกาลนี้ชอน ทางด้านชอนไดนะครับก็ได้ตัวผู้เล่นมาเสริมทัพค่อนข้างน้อยนะฮะนะก็ที่น่าจับตามองอยู่ก็มีทางด้าน ดันจูมานะครับแล้วก็ทางด้านแอชลีย์ยังนะครับส่วนคนอื่นก็ไม่ค่อยได้น่าสนใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่ตัวอื่นๆอย่างเช่นโดมินิก เคเวิร์ดเลวินนะครับเดมรายเกนิวโมเปก็ยังอยู่นะครับกองกลางก็ดูกูเล่ก็ยังอยู่โอนาน่าก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นด้วยระบบของชอนไดเนี่ยเน้นรับแล้วก็โต้กลับอยู่แล้วนะครับส่วนฟูลแลมนะครับตอนแรกนะครับอเล็กซานดรามิโตวิชก็ลำลองลองว่าจะย้ายไปอยู่ลีกซาอุนะครับเพื่อที่จะไปกอบโกยเงินสักหน่อยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปนะครับนะก็ได้ตัวที่เสริมเข้ามาอีกคนคือราอูกิมิเนสนะครับจากวูฟแฮมตันวันเดอร์นะครับแล้วก็วินเลียนนะครับก็ต่อสัญญาออกไปอีก1ปีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแนวรุกนี่น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับส่วนตรงกลางก็ยังอยู่กันครบครันนะครับแฮร์รี่วิลสันนะครับแฮร์รี่รีดนะครับแอนเดสเปเรล่านะครับปาลินยาพวกนี้นะฮะยังอยู่กันครบครันวันนี้ถ้าเจอกันเนี่ยรับรองว่าสนุกแน่นอนครับเอเวอร์ตันคู่นี้นะครับสูสีกันนะครับในฟอร์มนะฮะถ้าถามความเห็นของเฮียนะครับในคู่นี้นะครับน่าจะออกผลเสมอกันไปมากกว่านะครับในคู่นี้เฮียขอเชียร์ไปที่ฟูแลมนะครับส่วนคู่ที่3นะครับคู่นี้จะเตะในเวลา 23:30 น.นะครับเป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลนะครับทีมอันดับ 3 หรืออันดับ 4 ว่ะ <laughs> ในฤดูกาลที่แล้วนะครับพบกับแอสตันวิลล่านะครับทีมที่ทำผลงานได้โดดเด่นเลยหลังจากอูไนเอเมรี่นะครับกลับเข้ามาคุมทีมแอสตันวิลล่านะครับเปลี่ยนให้แอสตันวิลล่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับหลังจากที่พี่สตีเวนจีนะครับได้ถูกปลดออกไปแล้วก็เป็นทางด้านอูไนเอเมรี่เข้ามาคุมทีมนี่ทีมเล่นดีขึ้นเยอะเลยนะครับนิวคาสเซิลนะครับก็ได้นักเตะใหม่ๆเข้ามานะครับก็มีทั้งซันโดโตนารีนะครับฮาวิบานนะครับแล้วก็ลิฟาเมนโตนะครับฮาวิบานนี่ได้มาจากเลสเตอร์นะครับซันโดโตนารีก็ได้มาจากเอซีมิลานนะครับส่วนที่ออกไปก็มีอแลงแซงแม็กซิแมงนะครับที่ไปโกยเงินซาอุนะฮะ แล้วก็จามาลูวิทนะครับคาวดานโลอะไรพวกนี้นะครับก็ย้ายออกไปกันหมดนะฮะส่วนผู้เล่นตัวหลักคนอื่นๆฟาเบียนแชร์นะครับบีแคน ทิปเปียนะฮะแล้วก็แมตต์ชาเกตเอมิลคราฟนะครับมันกินโยนะครับแดนเบิร์นพวกนี้นะฮะยังอยู่นะครับตรงกลางนี่ได้ซันโดโตนารีมานี่รับรองดีแน่นอนนะครับมิเกลอาเมรอนนะครับแจ็คคอบเมอร์ฟี่นะครับไรอันเฟเซอร์ยังอยู่ครบรวมไปถึงโจวิลล็อกด้วยนะครับนะแล้วก็แดนหน้าก็มีแอนโทนีกอร์ดอนนะครับคัลลัมวินสันนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับฮาวิบานนะครับรวมไปถึงโจลินตันด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับส่วนแอสตันวิลล่าก็ได้ กองหน้าอย่างมูซาดิยาบี้นะครับมาจากทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็กองหลังอย่างเปาตอเลสนะครับแล้วก็กองกลางอย่างยูริติรมันนะครับที่ได้มาจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเสริมทัพได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะแต่ว่ามีข่าวร้ายนิดนึงนะครับบวนเดียนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับไม่น่าจะช่วยลงช่วยในเกมนี้ได้นะครับรวมไปถึงเบอร์จานตาโอเร่นะครับนะก็ไม่น่าจะลงได้เหมือนกันรวมไปถึงจาคอบแรมซี่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยไม่ใช่ทางด้านแอสตันวิลล่าเนี่ยอาจจะความพร้อมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวอื่นๆยังอยู่กันครบครันนะครับนะดักกัสลุย โดยพื้นฐานนะครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยนะครับเอเวอร์ตันนิวคาสเซิลกับทางด้านแอสตันวิลล่าเนี่ยก็เป็นทีมที่เล่นเหนียวแน่นนะครับจะดูได้จากฤดูกาลที่แล้วนะครับเสียประตูน้อยทั้ง 2 ทีมเลยนะครับก็เป็นทีมที่เน้นรับให้แน่นแล้วก็โต้กลับให้รวดเร็วนะครับเป็นการเล่นที่เหมือนกันทั้ง 2 ทีมเลยนะครับแต่ความเด็ดขาดของทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยมันจะมีมากกว่าทางด้านแอสตันวิลล่านะครับแล้วงานนี้แฮนดิแคปนะครับไปอยู่ทางด้านนิวคาสเซิลซึ่งดูแล้วนะฮะวันนี้มันน่าจะไม่ใช่งานง่ายของทางด้านนิวคาสเซิลแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่น่าจะเกินความสามารถของนิวคาสเซิลนะครับที่จะเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลน่าจะคว้าชัยในบ้านของตัวเองไปได้คู่นี้เฮียขอเชียร์ที่นิวคาสเซิลนะครับเอาล่ะก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับฟุตบอลน่าเชียร์ในวันนี้3คู่3ทีมนะครับใครเห็นชอบก็ยกมือขึ้นนะครับใครเห็นต่างก็ไปทางอื่นได้นะครับสวนกันได้ไม่ว่ากันหรือใครมีคู่ไหนที่แนะนำเฮียได้นะครับก็พิมพ์เข้ามาบอกเฮียด้วยนะครับส่วนใครที่อยากได้รางวัลนะครับร่วมสนุกกิจกรรมก็ไปตอบคำถามนะครับในเพจของเฮียนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 13 นะครับที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับเชลซีนะครับคำถามนี้ก็จะน่าจะโพสต์ในเวลา 8 นาฬิกานะครับไปติดตามกันได้นะครับแล้วก็เข้าไปตอบกันได้นะครับอย่าลืมทำตามกติกาด้วยละกันนะครับนะเข้าไปดูกันได้นะครับใครไม่เข้าใจหรือว่าอะไรก็สอบถามเฮียเข้ามาได้นะครับโอเคครับส่วนวันนี้ใครที่เข้ามาชมจนจบนะครับเฮียก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮียนะครับส่วนคลิปวันนี้เฮียก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วพรุ่งนี้เรามาวิเคราะห์ลิเวอร์พูลกับเชลซีกันนะครับโอเคเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ